สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลําเพลิน OFFiCIAL ค่ะแทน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 นี่
เออ
มาเบิ่งกันเลยค่ะตอนนี้เฮาฮอดไสแล้วเฮาอยู่ไสบ้านน้องชมพู่ค่ะ
คลิปนี้จะพาชมพู่เว้ย เอาหน่อยวะ
เราจะบอกว่า นี่น้องชมพู่
เอาหน่อย
หลานอนแล้ว
เฮ้ยขอให้ขอเลย
นั่นมื่นตามื่น
ขอ
ข้าวเดียวนอนข้าวเดียว
ตาจ้ะ ไม่ตาแม่
ก็ลุกแล้ว
เอาว่าถ่ายเนี่ยท้าไปไก่ปันปันได้ไงวะเนี่ยโอ้ย
มันเป็นเข้าบ่เด่นแต่มันดำดำๆทางหูทางมันว่ามันบักเตยเว้ย
ถ่ายช้าปันปันเลย
อ้าบักหลาหน่อยบักหลาหน่อยบักหลาหน่อยนอนแล้ว
สวัสดีครับคุณสุสายใยเพชรบ้านแพงสวัสดีคุณ
บ้านน้องชมพู่นี่แม่น้องชมพู่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
พ่อ พ่อแสดงความยินดีกับคุณพ่อด้วยนะครับ
โอ
คุณพ่อที่มีลูกสาว
้ สวัสดีคุณพ่อค่ะ
เออคุณพ่อที่มีลูกสาวสวยแม่ชมพู่
ครับสวัสดีครับ
แม่
หน้าตาดีเพราะใครคุณพ่อหน้าตาหล่อนี่เองอันนี้
ร้าน
นี่ครับ หลานนะหลับแล้วโย
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวพี่น้องขายก็ยังอยู่บ้านปันปันเลย
อ่าหลานมาสวัสดีครับแม่ขา
สวัสดีค่ะ
เออแม่ขาก็
อื
หลานสาว
ม
อันนี้ไม่
มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง
ยายนี่หน้าตาดีนี่ก็หน้าตาดี
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
นี่หน้าตาดี
สวัสดีค่ะ
พ่อทอดไข่หน่อยพ่อ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ไข่มามา
ไปลงนอนดู
บรรยากาศครับผม
ลงนอนไปลงนอนดูไป
ทอดไข่
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวนะอย่างเดียวพอ
ไข่เสียบาท
เออไข่เดี๋ยวเข้าครัวบุกแล้วเนี่ย
เอาหัวมามาเอา
ไปดูทางไป
อ๋อบ้านน้องชมพู่ครับไม่เป็นไร เอาโชว์หน่อยกล้องสาวโตโอ้ยสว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 ยแม่สวยมากเลยน้องชมพู่เลยอะเอาได้ครับ
ว้าวห้องชมพู่
อ่าน้องชมพู่
นี่แหละ
สะอาดสะอ้าน
โอเค
เป็นสี่ละ
ดีมากดูทุกคน
อะ อันนี้น้องปัญปัน
นี่ห้องครัวพี่น้อง
ถ่าย
คือบ้านปันปัน
อะคุณชมพู่เจ้าของบ้านอื
สมัย ก่อนเฮ็ดบ้าน
ม
ใหม่
สาวสวยก็ภูมิใจนะแม่นะ
คือกันเดะ หลังใหญ่อยู่กว้างอยู่อยู่สำบายบักหลานอน อากาศเย็นดีพี่น้อง ขายหลายอย่าง
นั่งกินแคบหมูแม่กันเด้อ
จัดเป็นโซนเลยดูสิโซนส้มตำก็สวนส้มตำนะ แต่ของแม่หนูจะเป็นโซนด้านในก็ซ้ายส้มตำขวาก๋วยเตี๋ยว
อันนี้แม่เราขายก๋วยเตี๋ยวเลยบ่
แม่นจ้ะขายแต่หนูบ่ทันเก็บเลย
บ่
แม่น
เราก็อยู่จังสีของเราเนี่ยบ่
แม่นจ้ะ
เราก็ซื้อตลอด
นี่เรียกแคบยังนี่
ขายเที่ยว
เลยเตี่ย
แคบอะไรนี่
ขาย
อันนี้น่ากินกว่าเยอะเลย
คนละหมู
แคบหมูเหมือนกัน อันนี้ก็อร่อย
หมู
ว้ายสะบั้น
ไปกินตำบักหุ่งมาเฮา
หนาว ในที่สุดก็มาแวะ
ก็จะกินอยู่นี่แล้วก็จะไปกินอยู่พุ่นต่อ
งงอยากนอนค่ะน้องบ่ไหวท้องเสียไง
โอ้ กินอยู่นี่พูดแล้วก็ไปกินอยู่พุ่นต่อแม่ทั้งอยากมาหาน้องทั้งอยากมาเบิ่งหลานทั้งซุ่มนั่นนัดเอื่อยไว้อยู่ซุ่มเด็กหน่อยซุ่มนั่นก็นัดเอื่อยไว้กองกันเอเลยอยู่พุ่น
เฮ้ยชมพู่เอ้ย
ทั้งหน้า
ชมพู่ตื่นยังชมพู่
แต่ตอนนี้คือแบบลองท้องก่อน
สาวลา
ภูมิใจไหม อยู่นะ
แม่จ้าเอาเกาเหลาหมู
หนูเอาอั่น
เกาเหลาหมู
อะกินนู่นกินนู่น
หนูเอามาม่าสีนี่ได้แม่
ให้กินนี่เราไปกินห้องต่อ
จ้าจ้าไม่สีเขียวนี่เลยนะ
อุดหนุนเราอุดหนุนเรา
อุดหนุนแม่อุดหนุนแม่
แล้วแม่ทำอะไรกับข้าวแล้วแม่
แม่ทอดไข่กับเก็บ
เอาน้ำแข็งใสน้ำจ้ะ
เดี๋ยวผมจะรีบไปชมพู่
แม่
พ่อ
ไม่ชมพู่
ทอดไข่กับทอดในเล่าโลดเก็บ
เอาน้ำแข็งใสมันมีจักบาทอยู่ติบ่มีถ้วยเทอกันเบิดติ
เก็บเงินเอาทอดไข่กับอะไร
นี่สวยหน่อยก็สวย
ก็น้ำแข็งใสถ้วยใหญ่พุ่นแหล้วเนาะถ้วยน้อยสิกินแซ่บติ
เป็นเป็นอาหารตามสั่งเลยเมื่อนี้มาอุดหนุนแม่ได้เนี่ย
พ่อน้ำแข็งใส
จ้าเอาสีแดง
อืมกากหมูอร่อย
หวานชื่นรื่นรม
เจ็ดตู้กิน
มา กากหมู
เอาหวานจนยางเดาปะ
อันน้อยก็แซ่บ
ฮะ
หวานจนยางเดาปะ
ว้ายหวานบ่ยางเดาเลยทางนี้
ไอ้ครบแปดนะไอ้ปัญปัญเป็นนางเอกช่องหน่อย
อืม
อะ
ปัญปัญเป็นนางเอกช่องพี่หน่อยเพราะว่าชมพู่เป็นนางเอกหน่อยดิอุตส่าห์มาที่บ้านเลยเร็ว
อยากไลฟ์สดอะ
เออ นี่ตินางเอกเขา
เกรงใจมากเลยหรือเปล่าเนี่ย
อยากไลฟ์อะ
จะไปนู่นอยู่แล้วนะจะไป
ไลฟ์สดได้ป่ะเนี่ย
ชมพู่บอกมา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 เยี่ยมหลานแล้ว
ได้
บอกไว้ก่อนนะว่าไลฟ์นะ
เอาเอา
ไลฟ์สดนะ
ไม่เป็นไร
มันตัดไม่ได้นะ
เอ้ย
อ๋อยังกันระวังเด้อ
บอกเพื่อนคนเตะ
สิไล่อยู่ติบ่บ่บ่ไล่บ่ไล่
เอาพื้นคน อ่ามาพื้นคนเท่านั้น
บ่ไล่มันสิหลุด
อะ
บ่ไล่มันสิหลุด
ว่าไรว่าฉัน
มันสิหลุด
เอากายรุดจ้ะมันมีแนวให้รุดอยู่เตี่ย
นี่นี่
หลุดกับธรรมชาติเนี่ย
อะ
โอ้ยสายดินก็เอาลง
เอาอันเอาทุกใส่นะจ้ะ
โอ้ยน้ำแข็งใส
พิ พิเศษใส่
นี่
อือ
อย่างนั้นคืออยากแล้ว
เออเฮ็ดดีแต่ขายทุกอย่างว้ายแม่เลาเฮ็ดธุรกิจแบบย่อมๆแบบเซเว่นอีเลฟเว่นในตัวเดียวกัน
เอา
อืม
จะบอกให้ว่าถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดหรือ อยู่หน้าบ้านเนี่ยเอี้ยก็อยากให้แม่เอี้ยอยู่จังซี่ล่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปหาซื้อซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวกัน
เอาเปิดเปิดให้แกแกแกหน่อย
ไปเล่ากัน
บ่ได้ซื้อยากกินก๋วยเตี๋ยวซื้อนะ
นี่ดีจิพ่อ
พ่อ
ใส่ผงชูรสหลายๆก็แซ่บแล้วจบ
พ่อตอนเป็นหนุ่มเขาหน้าตาหล่อนะพ่อนะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ไอ้ชมพู่เลยติดนะ
จักสิรอจัก รอหรือจักสิรอล่ะ
เอา
เออ
พ่อกัน
เอานั่ง
พี่สูแล้วตอนแรกคือมีนัดกันอยู่ทางกุมภวาปีแม่นบ่ค่ะที่
กลุ่มเพราะว่าปีตอนนี้ ไม่ตอนนี้คือสรุปแล้วเมื่อกี้พี่ตั๊บกับน้องฝ้ายโทรมาว่า ตอนนี้พี่แวะหายายที่สว่างแดนดินอยู่โอโอเคถ้างั้นเราก็มีเวลาไปตามกัน
ป๊าดสาวขายน้ำแข็งใสแหมป๊าดสาวขายน้ำแข็งใสโอ้แต่แซ่บอีหลีว่ะอุ้ย
เอาเนี่ยมาเพื่อ
แซ่บบ่อยู่หลังร้านแถวนี้ขายดีขนาด
แข็งใส
เอาเอามาเพื่อพูละตอนเหนียว
โอ้ยจะพูดให้ธรรมดาชมพู่ยอดเลย
กินโลด
สาวสวยนะ นี่ฮะนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อมาเพื่อพูละตอนแม่ มากินติปูอัดบุเนี่ย
เอาน้ำแข็งใสให้กิน
มันก็ปูอัดอยู่
มาสนับสนุน จะไม่มาไม่ได้เพราะผ่านสามกิโลเอง
แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะก็แซ่บ
บ้านน้องชมพู่
ก็แซ่บว่าจงให้กินน้ำเด้อ
บ้านน้องปัญปันก็ไปมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ จงไว้ให้น้องเบิ่งเจ้าของบ่กิน
อ้าวมันมีสิทธิ์ตอนนี้เด้อนี่ถุงเนี่ย
ผมมามาบ่ลูก
อ้าว
ใส่จ้ะใส่
แม่หนูเอาเกาเหลาหมูนะคะ
เอาแห้งแล้วกันแม่แม่ครับเอาเอาเอาหมี่เหลืองแห้งสองสองก้อนนะเออหมี่เหลืองแห้งไม่ใส่ตัว
ได้ ป๊าด เบิ่งลีลาการบีบนม ลีลาการบีบนมแม่ค่ะ สาย
จ้า
สายแซ่บน้องชมพู่
เรียบร้อยค่ะ
นามสกุลอะไรนะชมพู่อะ
เย้เกียบเกียบ
เอียงก่อนนอกพ่อบ่
เกียบเกียบเกียบ
พี่แก้วของชมพู่
อืมหาใส่ได้กินของหวานก่อนของ
นมเยอะๆ
อย่าไปท่ายญี่ปุ่นก็ได้วะ
ข้าว
ใส่ไอ้ไหนเอาเอาเปล่าสายยายเอาเปล่า
ถ่ายวิดีโออยู่ร้านอยู่กลุ่มพะว่าก็ได้วะ
บอท่านมารู้แล้ว
เอาแต่ลูกชิดไหมคะหรือว่าอะไรหรือเอาหมด
สายยาย ลูกคิดลูกคิดอย่างเดียว
รู้สึกอย่างเดียว
เอาครับ
ลูกคิดอย่างเดียวผม
โอ้กินลูกชิ้นอย่างเดียวเลยเห
ของพี่สุล่ะ
เอา
รอ
ใช่กินลูกคิดอย่างเดียว
น้ำแข็งใสเอาเป็นน้ำแดงนี่เด้อ
สายไฮโซจริง
โอ้
กินลูกคิดอย่างเดียวพอ
พี่สุจ้ะ
น้ำแดงเอาเนี้ย
พี่สุกับถ้วยหนึ่งบ่
คนละคนละถ้วยไง
ได้เอาแบบเนี้ย
ใส่หยังแน่ใส่แต่ลูกชิดบ่
ลูกคิด
อ่า
มันไม่ลูกคิดกับหยัง
ระดับพัตตาคารเลยทุกคน แม่น้องชมพู่
เอาเอาขนมปังกับลูกคิด
เออกินได้หมดนะครับ
นี่มาม่าจ้ะ
ป้าดแม่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
นึกว่าถ้วยละแปดสิบบาท
คำว่าเบิร์ดข่อยห่อจะถุงไปน้ำนั่นนี่ข่อยเสียดายว่าจะไปเสียตู้เย็นกินมื้ออื่นเลย
อันนี้ ไม่ใช่
แม่ตัวละแปดสิบบาทตีขึ้นหลายแต่
วันนี้โอ้ยโอ้ยสุดยอดเลยหมู เนี่ยครับผมว่าแห้งนะแม่นะแม่คนสวย
ลืมบอกแล้ว
โอ้บ่เป็นหยังตักให้
เอาให้พี่
พ่อใส่จานเรียบร้อยยังไม่ตื่นเลย
พี่หมดก็ได้
ไม่ตื่นหรอกน้องเพิ่งนอนเมื่อกี้เอง
อ่าไม่เป็นไรสายยายผูกแขนหลานไปหน่อยนะสายยาย
เดี๋ยวก็เตือน ตื่นนะลูกตื่นเด้อ
ปาด
ยายผูกแขนหลานหน่อย
ปาดช่ำช่องจริงเลยช่ำช่องในการบดน้ำแข็งแต่ละเม็ด
อ๋อฮะ
เลี่ยง เลี่ยงเม็ดเพื่อจะให้ลูกค้ากินละเมียดละไม
เขาก็ตื่นแล้ว
อ๋อมีพริกด้วยครับนี่ครับ
ครับครับอืม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแท้
อืมโหผักก็สดด้วยดูสิ
คั่วด้วย
ยังมาอยากให้มาลอง
ป๊าด
อ่า
เบิ่ง
สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
ใช่
มา
ทุกคน
ถ้าให้มากลัวชมพู่จะ
เอาทุกคนค่ะแวะมาได้
มา
เสียใจไง
ค่ะบ้านน้องชมพู่เดี๋ยวหนูจะปัก
มา
ชมพู่
ไม่
หมุดให้อยู่
ถ้าให้มากลัวจะเสียใจไงต้อง
ใต้ล่างคลิปนะ
เสียใจอยู่แล้วน้องอุตส่าห์ส่วนมันเป็นทางผ่านแล้วไม่มา
มา เออ
พ่อ
ก็ไม่
เออ
หนูบ่รู้ว่าเป็นทางผ่านพร้อมเด้เขาก็เช็ค
รู้
บ้านน้องชมพู่
เบิ่งพร้อม
เออ
นะคะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ปันต้องลาไปแล้วซื้อว่ามาเยี่ยมน้องเยี่ยมนุงค่ะ
เช็คกันเขามาเป็น นี่ก็ไปอั่น เพราะว่าไปหอดหมอหาน่ะกันพวกเพราะว่า
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอา ปัจจุบันไ่เห็นหนาปันปันไทย
โอเคผมว่า
นะคะนี่
เอา
ถึกถึกใจ
ถ้าแล้วบอกเด้อสิไล่สด TikTok เนี่ย
ถึกใจของกินจริง ๆ เลย
โลกส่วนตัวสูง
ดูดูดีดู
ไอ้สายใยนี่โลกส่วนตัวสูงนะเขาน่ารักนะ